ทำไมรูขุมขนฉันกว้างขนาดนี้ พอหลังจากใช้ไปนะครับรูขุมขนมันมีความกระชับลงมากจริงๆ นอกจากเขาจะช่วยให้รูขุมขนเรากระชับได้แล้ว ยังช่วยเรื่องความมันแล้วก็เรื่องสิวได้อีกต่างหาก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Bus Go Bogus นะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมากันแบบว่าจัดเต็มมากมีการแบบใส่สูทแต่งหน้าทำผมมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงสกินแคร์นั่นเองเออซึ่งเป็นสกินแคร์ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการรักษารูขุมขนของเรานั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนที่เปิดเข้ามาดูอยู่ตอนนี้คงจะมีปัญหาคือเรื่องของแบบรูขุมขนกว้างอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งกัสจะบอกว่าตัวกัสเองเนี่ยก็เคยมีปัญหานี้มาก่อนเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เอาจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่แทบจะรักษาได้ยากมากที่สุดเลยนะในปัญหาแบบต่างๆนานา ซึ่งในเรื่องของการรักษาของกัสเนี่ยนะครับที่กัสเคยไปรักษามานะ เคยไปทั้งแบบเลเซอร์ เคยไปทั้งทำทรีทเมนต์ตามแบบคลินิกอะไรต่างๆนานา ซึ่งถามว่ามันหายไหมมันก็หายนะครับคือมันกระชับลงมันก็ดีขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันเสียเงินแพงมากครับเพราะว่าไปทำทีเนี่ยพันสองพัน up ทั้งนั้นเลยทุกคนนึกภาพออกใช่ปะซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่ามันเสียเงินโดยใช่เหตุอะแต่ทีนี้นะครับเมื่อเร็วนี้เนี่ยกันได้ไปลองสกินแคร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เขาแบบว่าออกมาใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ของทาง Eucerin นะครับและกัสเนี่ยลองใช้กับตัวเองแล้วก่อนที่เขาจะวางขายจริงๆนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวทุกคนคงได้เห็นกันว่ามันดีขึ้นแค่ไหนแล้วก็มันกระชับรูขุมขนให้กัสเนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับผมซึ่งเซรั่มตัวที่กัสกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองครับนี่คือ Eucerin Poreless Solution Pore Minimizer Serum เป็นเซรั่มน้องใหม่ล่าสุดของทาง Eucerin นั่นเองครับในวันนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยกัสจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันแตกต่างนะครับจากเซรั่มกระชับรูขุมขนอื่นๆในท้องตลาดยังไงเขาทำงานยังไงนะครับแล้วก็ให้ผลลัพธ์กับกัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยกัสจะแบ่งคอนเทนต์นะครับเป็น สาม อย่างหลักๆนะครับเป็น สาม หัวข้อหลักๆเนาะเพื่อให้ทุกคนจำได้ง่ายๆนะครับก็คือ ทู เอ็กซ์ two weeks นะครับแล้วก็ two result นั่นเองนะครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยคืออะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะครับกดไลค์วิดีโอนี้เราไปดูกันเลยครับ ความแตกต่างที่ทำให้เซรั่มกระชับรูขุมขนของ Eucerin ตัวนี้ที่เป็นตัว Poreless เนี่ยนะครับแตกต่างจากตัวอื่นๆที่มันอยู่ในท้องตลาดเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยออกแบบนะครับ formula formulate สูตรต่างๆนานาขึ้นมา เพื่อคนที่ผิวมันนะครับแล้วก็คนที่เป็นสิวง่ายโดยเฉพาะเลยนั่นเอง ซึ่งพอเขาออกมาแบบนี้เนี่ยกันรู้สึกดีใจมากนะ เพราะว่าตัวกันเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผิวมันมากๆนะครับแล้วก็เป็นสิวง่ายมากด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าหายใจเข้าหายใจออกสิวก็ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ออกปะซึ่งเอาจริงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มนะครับของ Pro Acne ของ Eucerin เขาซึ่งจริงๆแล้วตัวกัสเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นแฟนของ เอ่อ Eucerin Pro Acne มากๆอ่ะเรียกได้ว่าถ้าเห็น Eucerin Pro Acne ตามที่ใดก็แล้วแต่ทุกคนสามารถเห็นหน้ากัดเทียบขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยอ่ะเพราะว่ากัดลองมาหมดทุกอย่างแล้วก็รีวิวมาหมดทุกอย่างใช้เองหมดทุกอย่างแล้วเรียกได้ว่าทุกอย่างที่อยู่ในไลน์เนี้ยผ่านหน้ากันมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ cleansing foam นะครับ เอ ไอ Clearing Treatment เอ ไอ Matte Fluid หรือว่าจะเป็นเอ่อ concealer ของเขาเซรั่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันผ่านหน้ากันมาหมดแล้วจริงๆแล้วมันก็มันก็ทำให้สิวกัดหายไปได้เยอะมากๆแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็หน้าใสก็เป็นเพราะเขานั่นแหละนะครับผมและยิ่งในวันนี้ที่เขาออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ในไลน์ของ Pro Acne ที่เป็นตัวนี้เนี่ยกัดยิ่งรู้สึกว่าอยากจะลองแล้วก็พอได้ลองปั๊บเราก็เลยรู้สึกว่ายิ่งเป็นอะไรที่ควรที่จะบอกให้กับโลกรู้ด้วยซ้ำว่าตัวนี้มันดียังไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับก็จะขออนุญาตมาเข้าสู่ ทู แรกเลยก็แล้วกัน ทู เอ็กซ์ อันแรกคืออะไรเรามาดูกันนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยมีความเป็นน้ำมีความใสมากๆแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าภายในน้ำเซรั่มใสๆที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นน้ำเปล่าเลยอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับข้างในนั้นเนี่ยมันมีการทำงานสองอย่างร่วมกันอยู่ซึ่งเขาเรียกว่า ทู เอ็กซ์ Action ครับ ทู เอ็กซ์ Action เนี่ยมันเป็นการผสานการทำงานกันระหว่าง lactic acid นะครับแล้วก็ glycolic acid อันนี้เนี่ยเรากำลังจะเล่าถึงวิธีการทำงานของเขานะครับซึ่งทุกคนต้องฟังนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะเนื่องจากว่าบางคนอย่างเงี้ยอาจจะกังวลหรือว่าอาจจะกลัวว่าใช้ไปปั๊บจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับเราหรือเปล่าหรือว่าใช้ไปแล้วสิวมันจะผุดสิวมันจะโผล่หรืออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งใจฟังตรงนี้แล้วทุกคนเข้าใจการทำงานของเขาปั๊บเนี่ยทุกคนจะคลายกังวลตรงนี้ได้และทุกคนจะรู้ว่าเขาทำงานกับผิวของเรายังไงนะครับซึ่งอ่ะเรามาต่อกันนะครับในส่วนของ ทู เอ็กซ์ Action ที่กัสบอกไปว่ามีสองอย่างใช่ไหมทั้งสองอย่างนี้นะครับเขามีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับซึ่งสิ่งที่เขาช่วยเนี่ยก็คือว่าเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กับเราอย่างอ่อนๆแบบอ่อนโยนมากๆเลยจริงๆซึ่งก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าใจการทำงานของผิวหรือว่ารูขุมขนของเราก่อนนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเนาะกัสก็จะขออนุญาตให้ทุกคนดูตามกันไปนะครับสมมุติว่าอันนี้เนี่ยเป็นรูขุมขนของเราตามภาพแบบว่าเออเขาเรียกอะไรนะสรีรวิทยาหรืออะไรแบบนี้ที่แบบเป็นผิวหนังเนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่ารูขุมขนเราจะมีลักษณะคล้ายๆกับถุงอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งสิ่งที่จะทำให้รูขุมขนของเรากว้างเนี่ยนะครับนั่นก็คือการที่ต่อมไขมันของเราเนี่ยผลิตน้ำมันออกมาซึ่งหน้าของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นปกติมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการทับถมของเซลล์ผิวเก่าๆมากขึ้นเท่าไหร่น้ำมันเนี่ยก็จะยิ่งออกมายากมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นรูขุมขนของเราเนี่ยก็เลยต้องทำการขยายเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันออกมาได้ง่ายขึ้นรูขุมขนของเรามันก็เลยกว้างขึ้นนะครับและถ้าเกิดว่ายิ่งมีสิ่งที่มันเข้าไปอุดตันอยู่ด้วยนะครับมันก็ยิ่งต้องขยายเข้าไปใหญ่เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันออกมาได้สะดวกมากขึ้นมันก็เลยทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือว่า เราจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรก็ได้ในการผลัดเซลล์ผิวให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยไม่ตกค้างอยู่ข้างบนจนชั้นมันหนาเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้สิ่งสกปรกออกมาได้ยาก รูขุมขนของเราก็จะได้ไม่กว้างถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้โอเคหลาย ๆ คนอาจจะรู้แล้วว่าเออเราจะต้องใช้อะไรที่มันผลัดเซลล์ผิวออกไปใช่ปะก็เลยพยายามที่จะไปหาอะไรที่ใช้ได้แบบเร็วที่สุด ใช้ได้แบบแรงที่สุด อย่างบางคนอาจจะไปเลือกใช้ เอ เอช เอ ที่แบบว่าเพียวๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอ เอช เอ โดดๆไปเลยอย่างเงี้ยทาไปปั๊บถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเซลล์ผิวมันก็ออกไปเหมือนกันแล้วก็ออกไปได้เร็วด้วย แต่ถามว่าควรไหมไม่ควรนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการอะไรที่มันแบบทำให้เราได้เร็วแล้วก็แรงเกินไปบางทีมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี โดยเฉพาะนะครับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่เลย เนื่องจากว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเกิดการระคายเคือง เกิดแบบว่าเอฟเฟกต์ตามมามากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นสิวได้ง่ายกว่าเดิมเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรที่มันผลัดเซลล์ผิวเราอย่างอ่อนโยนมากๆนะครับเหมือนอย่าง ทู เอ็กซ์ Action ที่อยู่ใน Poreless ขวดนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วใน ทู เอ็กซ์ Action มันมีการทำงาน สอง อย่างคู่กันคือ lactic acid แล้วก็ glycolic acid ที่กัสบอกไปตอนแรกใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วทั้ง สอง ตัวเนี่ยเขาทำงานมีความแบบมีความคล้ายคลึงกันครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยด้วยนะเรามาเริ่มที่ตัว glycolic acid ก่อนนะครับผมซึ่งตัว glycolic เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเราอย่างอ่อนๆได้แล้วนะครับเขายังช่วยกำจัดนะครับสิ่งสกปรกที่มันอยู่ในร่องรูขุมขนของเราได้ด้วย แล้วก็ยังช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้นได้อีกต่างหากนะครับแต่ในส่วนของ lactic acid เนี่ยอันนี้นอกจากเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนๆให้กับเราได้แล้ว เขายังคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสุขภาพดีมากขึ้น มีความ bright มีความใสมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าทาง Eucerin นะครับเขาก็รู้แหละว่าคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ panic นิดนึงเวลาที่เวลาที่จะซื้อสกินแคร์อะไรใหม่ๆ สักอันหนึ่งเพราะว่าคนไทยเนี่ยกลัวว่าตัวเองจะแพ้สิวมันจะเห่อไหมนั่นนี่นี่นู่นไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยทาง Eucerin เขาก็เล่าให้กัสฟังนะครับว่าก่อนที่เขาจะได้เป็นตัวนี้มาเนี่ยเขาพยายามจะ formulate สูตรนะครับให้มันเหมาะสมสำหรับคนไทยมากที่สุด แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากที่สุดเท่าที่จะมากได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ออกมาในรูปแบบของตัวเซรั่มตัวนี้ที่กัสถืออยู่นี้แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทาง Eucerin เขาก็เล่าให้กัสฟังอีกว่าเพื่อการยืนยันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ไปเอฟเฟกที่ไม่ดีต่อผิวของคนที่จะใช้จริงๆ เขาก็เลยเอาตัวนี้ไปทดสอบจริงๆนะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับสรุปรวบยอดก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาไปผ่านการทดสอบมาแล้ว ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ non comedogenic tested นะครับหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารอะไรก็ตามที่จะเข้าไปอุดตัน แล้วทำให้เกิดสิวอุดตันขึ้นได้ในอนาคตอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนผิวแพ้ง่าย คนแบบว่าเป็นสิวง่าย หรือว่าคนผิวมันอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับ ทู แรกนะก็คือ ทู เอ็กซ์ นั่นเอง ทีนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ two weeks กับ two result กันเลยนะครับในส่วนของ two week คืออะไร two week นะครับก็คือว่า จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเคลมมานะครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้รูขุมขนของเรากระชับลงได้ภายในแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ตัวนี้เนี่ยกัสใช้จริงๆเนี่ยกัสใช้มาเกิน สอง สัปดาห์แล้วกัสใช้มาถ้านับถึงวันที่กัสถ่ายจริงๆเนี่ยนะครับก็ประมาณ หนึ่ง เดือนแบบ หนึ่ง เดือนกว่าๆได้แล้วอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้กัสใช้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใช้เขาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือในเรื่องของเนื้อของเขา เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยมันมีความใสมีความบาง มีความเบา แล้วก็มีความแบบเออซึมง่ายอะไรเงี้ยมันใช้ง่ายอ่ะมันก็เลยสามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทุกๆวันที่กัสใช้เนี่ยก็คือเราจะปั๊มขึ้นมานะครับสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปั๊มแล้วก็ทาไปทั่วหน้าเลย ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทาง Eucerin มากๆเลยนะครับเพราะว่าทาง Eucerin เนี่ยให้กัสมาทดลองใช้ก่อนที่จะวางขายจริงถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่กัสแบบอึดอัดใจมากอะ่ะเพราะว่ากัสต้องซุ่มทดลองแล้วก็ห้ามประกาศไปก่อนว่าฉันกำลังใช้อะไรอยู่อะไรเงี้ยและถ้าเกิดว่าใครที่ตาม Instagram ของกัสก็จะเห็นเนาะว่ากัสเนี่ยคอยอัปเดตถึงการใช้ตัวเนี้ยมาโดยตลอด ซึ่งทุกครั้งเนี่ยก็จะมีคน ดี เอ็ม มีคน direct เข้ามาถามเยอะมากว่ากัสใช้อะไรอยู่ ซึ่งกัสก็บอกไม่ได้ เพราะว่าถ้าบอกไปก็อาจจะโดนเขาฟ้องได้ เพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เปิดตัวแล้วก็โอเค สบายใจได้นะครับสามารถที่จะบอกได้ ซึ่งกัสเนี่ยจะขออนุญาตเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าตอนที่ทาง Eucerin เขาติดต่อมาให้กัสใช้ตัวนี้นะครับก่อนแบบก่อนจะวางขาย หนึ่ง เดือนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ให้กัสแบบมาลองใช้ แล้วก็ทดสอบแล้วก็ลองเองเหมือนกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับแต่ว่าทาง Eucerin เนี่ยเขาได้พากัสไปถึงแลบที่ใช้ในการแบบว่าทดสอบ ทดลอง วิจัย เก็บข้อมูล นั่นนี่นี่นู่น คือเป็นแลบจริงๆอ่ะเพื่อที่จะแบบว่าวิเคราะห์ว่าผิวของกัสก่อนใช้ แล้วก็หลังใช้เนี่ยมันมีความแตกต่าง แล้วก็มีความแบบเป็นยังไงบ้าง ซึ่งกัสรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากอ่ะแล้วก็เป็นการทดลองที่เรียกได้ว่าจริงจังมากที่สุดในชีวิตแล้วก็ว่าได้อ่ะเออซึ่งเอาจริงแล้วถ้าถามว่าเราทำไปทำไมกันนะอะไรอย่างเงี้ยคำตอบนะครับก็คือว่าเราทำกันไปอะครับเพื่อที่จะได้แบบมาเป็นเครื่องยืนยันให้กับทุกคนได้จริง ๆ ว่าตัวนี้มันใช้แล้วอ่ะมันเห็นผลยังไง แล้วก็ผลลัพธ์มันเป็นยังไงจริง ๆ นั่นเอง ก็เลยรู้สึกว่าเออนี่เป็นการทดลองที่จริงจังมากๆจริง ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Eucerin ที่เขาแบบแฟร์กับตัวกันเอง แล้วก็แฟร์กับคุณผู้ชมมากจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับอืมและนี่นะครับก็เป็นในส่วนของ two weeks นะครับผมเราจบไป สอง อันแล้วเนาะก็คือ ทู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ two weeks ใช่ไหมแต่ว่าเรายังเหลือในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ two result นั่นเอง two result เนี่ยคืออะไรเออกันว่าหลาย ๆ คนน่าจะกำลังลุ้นกันอยู่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขออนุญาตเอาภาพนะครับจากทาง lab ของ Eucerin เนี่ยขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันตอนนี้เลยครับว่ารูขุมขนของกัส before และ after เป็นยังไงบ้างอ่ะขึ้นมาเลยครับจากภาพ before นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่ารูขุมขนกัสเนี่ยมันมีความกว้าง มากๆ ซึ่งกัสก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมรูขุมขนฉันกว้างขนาดนี้ คือมันกว้างมากจริงๆว่าง่ายๆนะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่ได้ใช้ไปนะครับในภาพ after เนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่ารูขุมขนมันมีความกระชับลงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ Two Result เนี่ยพอใช้ไปปั๊บผลลัพธ์แรกนะครับก็คือช่วยให้รูขุมขนเนี่ยเรากระชับขึ้นได้จริงๆนั่นเอง แต่ว่าในส่วนของ Result ที่สองนะครับที่การรู้สึกเนาะมันเป็นเหมือนกับผลพลอยได้ พอเวลาที่รูขุมขนของเราเนี่ยมันกระชับปั๊บผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือว่ามันทำให้ผิวหน้าของเราทั้งผืนเนี่ยของเขาเรียกนะทั้งผืนหน้าเนี่ยมีความแบบว่าพูดไม่ออกนะครับผมพูดไม่ออก <laughs> โอเคตั้งสติเอาใหม่ คือว่าพอเวลาที่รูขุมขนทั้งหน้าของเรามันมีความกระชับ แล้วก็เรียบเนียนเท่ากันแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรารู้สึกว่าผิวของเรามันมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็มีความ bright มีความใสนะครับแล้วก็มีความแบบดูเป็นผืนแผ่นเดียวกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะประทับใจในการใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับ ในชีวิตประจำวันสิ่งที่การสังเกตตัวเองอย่างแรกการรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์นะครับในการเซลฟี่โดยใช้กล้องสดเนี่ยโดยที่แบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ได้แล้วอะทุกคนมันมันมันไม่เห็นรูขุมขนว่าแบบรูขุมขนเรากว้างออกมาประจานหน้ากล้องอะไรอย่างนี้แล้ว และยิ่งถ้าสมมติว่าใส่ฟิลเตอร์ใน ไอ จี นั่นนี่นู่นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมีความแบบเนียนมีความใสมีความนั่นนี่นู่นเข้าไปอีก มันดูละมุนมากอะเอาจริงๆ แล้วก็นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของความมัน เพราะกัสเนี่ยรู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ไปตัวนี้หน้ากัสมีความมันน้อยลง เพราะว่าก่อนหน้านี้กัสเป็นคนหน้ามันมากๆ ถ้าเกิดว่าใครตาม บี จี รีวิวรองพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่ากัสเป็นคนหน้ามันมากจริงๆ แต่หลังๆที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีความมันน้อยลงนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยเนี่ยก็คือว่าเรื่องสิวอุดตันก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของเซรั่มเอ่อ Poreless Solution ตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยให้รูขุมขนเรากระชับได้แล้ว ยังช่วยเรื่องความมันแล้วก็เรื่องสิวได้อีกต่างหากนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับทุกคนเอ่ออันนี้ก็ไปฟังที่ทาง Eucerin เขาเล่ามานะครับก่อนที่เขาจะเอามาให้กัสทดลองนะครับผมเขาเนี่ยได้มีการเอาไปทดลองมาก่อนแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับเขาบอกว่าประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของกลุ่มตัวอย่างที่ทดลองไปก่อนนะที่กัสจะได้ลองเนี่ยกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าผิวของเขาเนี่ยรูขุมขนกระชับลงจริงๆนะครับภายใน สี่ สัปดาห์เลยจริงๆ ซึ่งสำหรับตัวกัสเองนะตัวกัสเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งใน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่ว่าตัวกัสเองใช้แล้วมันก็เห็นผล เพราะฉะนั้นถ้ารวมกัสเข้าไปถ้าสมมติว่ากัสไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ก็เกิน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะยืนยันได้อีกเสียงว่าตัวนี้สามารถใช้แล้วมันเห็นผลเรื่องรูขุมขนกระชับลงจริงๆ เป็นไงบ้างครับทุกคนจากภาพ before after ที่ทุกคนเห็นไปนะครับก็จะมีความมีความตะลึงตึงโป๊ะกันนิดนึงนะครับว่าว่าจริงๆแล้วรูขุมขนกัสเนี่ยก่อนที่จะใช้มีความกว้างพอสมควรนะแต่หลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปปั๊บเนี่ยรูขุมขนมันมีความแบบกระชับขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็มีความไบรท์ขึ้นจริงๆนะครับทั้งแบบองค์รวมของหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากแต่เมื่อกี้นี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันไปอีกนิดนึงแล้วใช่ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ยกัสไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่ากัสมีการใช้นะครับควบคู่กันไปนะครับกับโฟมล้างหน้าของเขาตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะครับคือ Eucerin Pro Acne Solution นะครับ Soft Cleansing Foam นั่นเอง ซึ่งเอาจริงแล้วกัสอะรักตัวนี้มากๆเว้ยทุกคน คือเอาจริงแล้วกัสใช้มาประมาณ สาม หลอดได้แล้ว บีบจนมันแบนและอันนี้คือหลอดที่ สาม ที่กำลังใช้อยู่ และกำลังจะขึ้นหลอดที่ สี่ อันใหม่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ไปซื้อมาแล้วอะไรเงี้ย มันช่วยลดความมันลดสิวอุดตัน ลดนั่นลดนี่ลดนู่นแล้วก็ทำให้แบบหน้าเรามีความใสมีความแบบดีงามตลอดเวลาจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นโฟมล้างหน้าที่กัสรักมากๆในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยเอาจริงๆใดๆก็แล้วแต่นะครับถึงแม้ว่าคลิปนี้เนี่ยกัสจะ partner กับทาง Eucerin นะครับแต่ว่ากัสก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับทุกคนว่าเราก็จะไม่ชี้นำคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยควรจะซื้อหรือว่าไม่ควรจะซื้ออะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่ชี้นำทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะเพราะว่ามันเป็นเงินของคุณผู้ชม เราไม่สามารถที่จะไปบังคับคุณได้อยู่แล้ว แต่ว่าคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง อยากให้ทุกคนนะครับก่อนที่จะไปซื้อเขาเนี่ยลองถามตัวเองกันก่อน ลองไปแบบส่องกระจกดูก่อนนะครับแล้วก็ชะโงกดูเงาล้อเล่นไม่ใช่นะครับหยาบคายมากเลยอะคือล้อเล่นนะเออคือว่ากลับไปส่องกระจกที่บ้านดูนะครับแล้วก็ถามตัวเองว่าตอนนี้รูขุมขนของเราอะมันกว้างขนาดไหนแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่ารูขุมขนเราตอนนี้มันเล็กลงมันกระชับมากขึ้นกว่านี้มันจะทำให้ชีวิตเราอะดีมากขึ้นแค่ไหน มันจะทำให้เราอะมีความกล้า มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปมากขึ้นแค่ไหนนั่นเอง และถ้าสมมุติว่าทุกคนนะครับตอบได้แล้ว แล้วก็อยากได้จริงๆนะครับก็สามารถไปซื้อเขาได้ตามช่องทางต่างๆ ที่กัสกำลังจะบอกต่อไปนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับ Eucerin Poreless Solution ที่กัสถืออยู่ในมือขวดนี้นะครับปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วก็สามารถไปซื้อได้ที่วัตสัน Boots EVEANDBOY นะครับแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำต่างๆนะครับรวมถึงในเว็บไซต์ของเขาก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท eucerin ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับว่าติดตาม บี จี จะได้ดูดีทั้งภายในและภายนอกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย